สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องราวข่าวสาร ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งให้กดติดตามกันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักครับ ใครที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเค มากันที่เรื่องราวเรื่องแรกนะครับ เป็นบทสัมภาษณ์ ของทางโอเลกุนาโซชานะครับที่ได้มีการให้สัมภาษณ์ผ่านสื่ออย่างสกายปอร์ตนะครับ ในเรื่องของความพร้อมของทีมนะฮะณปัจจุบันนะครับ ซึ่งโดยรวมเนี่ยโซชามั่นใจนะครับว่าการกลับมาของทางพ็อกบาแล้วก็มีบรูโน่อยู่ในทีมเนี่ย มันจะเป็นการลงสนามที่ลงตัวนะครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยสามารถลงสนามพร้อมกันได้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะมันต้องมีการวิเคราะห์กันออกมาอยู่แล้วนะครับว่าเฮ้ยสองคนเนี่ยมันทับตำแหน่งกันแล้วมันก็ต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่งอะไรนู่นนี่นั่นนั่นแหละนะครับแต่ว่าโซชาการันตีว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีปัญหานะครับทั้งคู่สามารถลงพร้อมกันได้แล้วก็ มันถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะแถมทั้งยังมีนักเตะรายอื่นด้วยนะครับที่กำลังจะกลับมาซึ่ง สภาพทีมค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างมากนะครับ โดยรวมนะความฟิตคือโดยรวมเนี่ยในทิศทางที่ดีแล้วกัน นะครับนั่นคือสิ่งที่ทางโอเลกุนาโซชาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็นอกจากนี้นะครับทางโอเลกุนาโซชาเนี่ยยังได้ออกมาอัปเดตในเรื่องของสภาพร่างกายของทางพ็อกบาแล้วก็แรดฟอร์ดนะครับซึ่งโซชาเนี่ยมั่นใจครับว่าทั้งคู่เนี่ยจะสามารถกลับมาก่อนที่จะกลับมาแข่งขันได้ตามปกติอย่างแน่นอนนะครับนะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวข่าวสารที่ดีแล้วกันเกี่ยวกับความพร้อมแล้วก็ตามกำหนดการเนี่ยคือในช่วงเดือนนี้เราจะกลับมาซ้อมได้ตามปกติ ในช่วงวันที่สิบแปดพฤษภาคมนะครับประมาณนั้นนะแต่ว่า มันก็ยังไม่เป็นทางการนะครับบางทีมันอาจจะเลื่อนไปก็ได้นะครับเพราะว่าเราต้องไปขออนุญาตทางรัฐบาลของประเทศอังกฤษก่อนนะครับหรือว่าต้องมีการพูดคุยกันก่อนว่า สามารถอนุมัติให้ในเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยมาฝึกซ้อมแบบเต็มรูปแบบได้หรือยังนะครับก็โอเคนะครับประมาณนี้ นอกจากนี้ครับ ในเรื่องของทางพ็อกบาเองเนี่ยนะครับบ็อกบาเนี่ยก็ได้ออกมายอมรับนะครับว่าตอนนี้ตัวเองเนี่ยคิดถึงการกลับมาลงสนามกันอีกครั้งแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เขาเองก็กำลังปรับปรุงเกี่ยวกับสภาพร่างกายอยู่นะครับซึ่งตอนนี้เขาคิดถึงจริงๆนะครับในเรื่องของการเล่นฟุตบอลนะฮะก็รอ อย่างใจจดใจจ่อนะครับว่าจะมาประสานงานร่วมกับเพื่อนร่วมทีมอย่างไรนะครับโอเค นี่คือภาพรวมนะครับแล้วก็นอกจากนี้ครับยังมีอีกคนหนึ่งที่ออกมาอัปเดตเกี่ยวกับความพร้อมของทีมด้วยนะครับซึ่งไมเคิลคาริกครับผู้ช่วยโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเนี่ยก็ ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าตอนนี้ทางสโมสรเนี่ยได้เน้นในเรื่องของความสำคัญของสุขภาพทางจิตใจของทางนักเตะ เป็นหลักนะครับนี่คืออันดับแรกที่สโมสรเนี่ยกำลังเน้นกันอยู่นะครับนะคือในช่วงโควิดเนี่ยมันอาจจะมีบางคนที่มีสภาพจิตใจที่ไม่ค่อยแข็งแรงละเพราะว่ามันมีเหมือนกับ ไปดูข่าวมาเห็นผู้ป่วยเห็นคนเสียชีวิตค่อนข้างเยอะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสภาพจิตใจได้นะครับเพราะฉะนั้นสโมสร เล็งเห็นที่จะแก้ไขเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะครับหลังจากที่ตอนนี้ก็เริ่มมีการติดต่อกับทางนักเตะตามปกติได้แล้วนะครับหรือว่า มีการให้นักเตะเนี่ยเริ่มที่จะเข้มข้นเกี่ยวกับการฝึกซ้อมเป็นลำดับลำดับนะฮะเพราะว่าโปรแกรมการฝึกซ้อมที่สนามเนี่ยมันใกล้ที่จะกลับมาสู่ความเป็นปกติแล้วนะครับนะ โอเคนี่คือเรื่องราวของทางสโมสรแมนยูนะครับนอกจากนี้ทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ได้ออกมาแถลงการเหมือนกันนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ย โอลิเวอร์ดาวเดนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยนะฮะแล้วก็มีส่วนเกี่ยวกับ ดิจิทัลสื่อหรือว่ากีฬาเนี่ยนะฮะแห่งสหราชอาณาจักรเนี่ยก็ยังไม่ได้รับพิจารณาเรื่องที่ให้พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยกลับมาเตะอีกครั้งได้นะครับหลังจากที่การหารือเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ย ก็ยังไม่ชัดเจนเกี่ยวกับสถานการณ์ซึ่งดูเหมือนว่ายังไม่มีความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นโปรแกรมที่จะกลับมาเตะอีกครั้งก็อาจจะเลื่อนกันไปต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับเรื่องนี้ก็ยังหาบทสรุปกันไม่ได้พูดกันง่ายๆก็ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะกลับมาเตะได้ตอนไหนนะครับอืมพูดง่ายๆว่าตอนนี้ทางดาวเดนเนี่ยบอกว่า ทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยพวกเขาเนี่ยยังไม่ได้รับไฟเขียวที่จะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งนะครับนะเพราะฉะนั้นข่าวลือก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ยังไม่เป็นความจริงแต่ว่ามันก็มีแนวทางแหละนะครับว่าจะมีนโยบายอย่างไรเมื่อกลับมาเตะได้อีกครั้งจะมีการ เอ่อ safety ถึงที่สุดอย่างไรกันบ้างนะครับก็ต้องรอดูกันนะนะฮะ ทีนี้ครับเรามาเข้าสู่เรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะกันบ้างนะครับอันนี้มีการเล่นข่าวมาจากสื่ออังกฤษนะครับหลายๆสื่อก็เป็นเรื่องราวกับเกี่ยวกับแจ็ค กรีลิชนั่นแหละนะฮะ ซึ่งข่าวล่าสุดออกมานะครับว่า Manchester United ก็ยังมีความมุ่งมั่นนะครับที่จะคว้าตัวแจ็ค กรีลิชกองกลางของทางแอสตันวิลล่าเข้ามาเสริม ทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับถึงแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีปัญหาเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะครับ เรื่องของรายจ่ายแมนยูอาจจะต้อง save หน่อยนะครับแต่ว่าดีลของแจ็ค กรีลิชเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะครับหรือว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ระเบียบวินัยของทางแจ็ค กรีลิชนะฮะที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องของนอกสนามก็เรื่องนี้แมนยูก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ แมนยูมองว่ามันสามารถปรับปรุงได้ นะครับเพราะฉะนั้นดีลเนี้ยยังมีความจำเป็นที่แมนยู ยังเดินหน้ากันต่อไปนะครับอ่า นอกจากนี้ครับอดีตกองกลางของทางแมนยูเนี่ยอย่างจอห์นนี่กิลเนี่ยนะฮะก็ได้ออกมาแนะนำนะครับว่าอ่ะโอเคแหละแมนยูเนี่ยควรที่จะซื้อแจ็คกิลลิสมาเสริมทัพให้ได้ก็จริง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังด้วยเนี่ยก็คือเรื่องของพฤติกรรม แล้วก็การใช้ชีวิตส่วนตัวของทางนักเตะนะครับซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าพฤติกรรมของทางแจ็คกิลลิสเนี่ยมีความเข้มข้นแค่ไหนนะครับแล้วก็ในเรื่องของชีวิตนอกสนามเนี่ยชีวิตส่วนตัวเนี่ยมัน นะเราก็รู้กันดีนะฮะว่าเขามีความห้าวมีแบบว่า ไม่ค่อยเน้นในเรื่องของระเบียบวินัยนะครับนั่นคือสิ่งที่แมนยูต้องระวังเป็นพิเศษนะครับอันนี้เราปฏิเสธกันไม่ได้ครับแล้วก็สิ่งที่ผมพูดออกมาเนี่ยทุกคนได้เห็นครับว่าแจ็คกิลลิสเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้จริงๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนอกสนามนะครับนะคือภาพลักษณ์ต่างๆเนี่ยก็อย่างที่เราได้เห็นกันนะนะมีการ แหกกฎอะไรบ้างนะครับนะเรื่องนี้ก็ยืนยันได้นะครับสิ่งที่จอห์นนี่กิลพูดมาก็มีเหตุผลนะครับแต่เขาไม่ได้แบบห้ามให้แมนยูซื้อนะก็คือควรซื้อแหละแต่ว่าต้องระวังเท่านั้นเองนะครับในเรื่องแบบนี้นะฮะแล้วก็นอกจากนี้มันก็ทำให้แต่ยิ่งเป็นกระแสขึ้นมานะครับก็คือเรื่องของทางแจ็คกิลลิสเนี่ยไปกดไลค์นะครับกดถูกใจ อินสตาแกรมของสโมสรแมนยูนะครับซึ่งมันมีการโพสต์ภาพตามปกติของ อินสตาแกรมของทางแมนยูนั่นแหละของทางสโมสรเราอะ แล้วทีเนี้ยมันมีแฟนบอลไปแคปมาครับว่าเห็นแจ็คกริลิสมากดถูกใจด้วยทำให้ แฟนบอลเนี่ยก็เอา นี่เป็นการแบบเชื่อมโยงกันอีกแล้วนะครับว่าเฮ้ยแจ็คกริลิสเนี่ยมาอยู่ดีมากดไลค์เฉยเลยนะครับหรือว่าอะไรยังไงหรือว่าใจมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนะก็เดี๋ยวผมให้ดูภาพชัดดีกว่านะครับที่ผมเห็นในสื่อนะน่าจะมองเห็นกันดีเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเนี่ยภาพนี้นะครับ อ่ะ นี่ครับจะเห็นชื่อแจ็คกริลิสอยู่ด้านล่างเนี่ยนะฮะ นะ ก็นี่คือสิ่งที่แฟนบอลแล้วก็สื่อเขาไปแคปมาว่าเฮ้ยอยู่ดีแจ็คกริลิสมากดถูกใจอินสตาแกรมของทางแมนยูซะงั้นนะครับที่เป็นรูปภาพนะครับการโพสต์รูปภาพทั่วไปอะนะครับ อ่ะโอเคนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เอามาฝากกัน เรื่องราวต่อไปครับอันนี้เป็นเรื่องราวของแกรี่เนวิล แกรี่เนวิลเนี่ยก็ได้ออกมาแสดงความมั่นใจนะครับว่า ศักยภาพโดยรวมของทางทีมแมนยูเนี่ยตอนนี้มันไปในทิศทางที่ดีมากนะครับทุกคนเนี่ยก็เริ่มที่จะเล่นเข้าขากันนักเตะทุกคนเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางแล้วกันทีมโดยรวมก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทาง ซึ่งมันมีความเป็นไปได้ครับว่าแมนยูอาจจะเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่สามารถเบียดคว้าแชมป์ในช่วงฤดูกาลหน้าได้นะครับนั่นคือมุมมองของแกรี่เนวิลนะครับตำนานนักเตะของทางแมนยูอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ประเด็นต่อไปครับเกี่ยวข้องกับซานเชส มีการเล่นข่าวมาจากสื่ออิตาลีครับเขาบอกว่า ตอนนี้ ซานเชสเป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่สัญญาการยืมตัวใกล้ที่จะหมดลงนะครับถึงแม้ว่าโปรแกรมมันยัง ยังเตะไม่เสร็จสิ้นนะครับอืมซานเชสก็ต้องกลับมาแต่ทีเนี้ย ซานเชสเนี่ย ต้องการที่จะต่อสัญญาการยืมตัวต่อไปเหมือนกับให้สโมสรเนี่ยต่อสัญญาเขาได้ไหมให้อินเตอร์มิลานเนี่ยทำดีลกับทางแมนยูอีกครั้งอ่ะเป็นการยืดสัญญานะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์ของเขา จะไม่ค่อยโอเคกับอินเตอร์มิลานณปัจจุบันก็ตามหรือว่าไปอยู่กับแมนยูก็ไม่ค่อยโอเคแต่เขาต้องการอยู่ที่อิตาลีก่อนนะครับแล้วก็ไม่รู้ครับว่าโปรแกรมมันจะกลับมาเตะได้อีกตอนไหนแต่ว่าขอให้แต่มีการเลื่อนสัญญากันออกไปก่อนนะครับนะก็อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับสัญญาของทางซานเชสผมก็ลืมดูไปเลยนะครับว่าซานเชสก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถ้าเกิดโปรแกรมยังไม่สามารถกลับมาเตะได้เร็วๆนี้เขาก็ต้องกลับมานะครับเพราะว่าสัญญาที่คุยกันเอาไว้เนี่ยมันก็ใกล้ที่จะหมดลงแล้วนะครับในเรื่องของการยืมตัวนะ แล้วก็ ปิดท้ายกันนะครับ เอ็ม อี เอ็น นะครับโดยโดมินิกบูธเนี่ยก็ได้มีการเคาะเกี่ยวกับผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นนะก็คือหกผู้เล่นที่แมนยูเนี่ย ควรที่จะเล็งหรือว่าเป็นการแนะนำแมนยูแล้วกันถ้าเกิดแมนยูต้องการดิวประเภทแบบเดนนี่เจมส์พวกนักเตะที่ไม่ได้มีชื่อเสียงระดับ big name นะครับแล้วก็เป็นดิวราคาถูกพวกผู้เล่น เอ่อ gen ใหม่ๆเข้ามานะครับอยากได้ประเภทแบบเดนนี่เจมส์นะครับมีใครบ้างเขาก็ได้แนะนำกันเข้ามาซึ่งคนแรกครับก็แน่นอนเป็นจูดเบลลิงแฮมนะครับนักเตะรายนี้ของทางเบอร์มิงแฮมซิตี้ก็มีข่าวกับทางแมนยูมาทุกวันอยู่แล้วแล้วก็อย่างเช่นโจโรดอนเนี่ยนะครับโจโรดอนก็เป็นตำแหน่งเซนเตอร์นะครับที่มีข่าวกับเรามาอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาจริงๆข่าวมันมาหลายเดือนแล้วแหละนะครับนะ แล้วก็เบนไวนะครับก็มีข่าวมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วสำหรับเซนเตอร์รายนี้นะครับแต่ว่า สัญญาของนักเตะรายนี้เป็นของไบรตันเพราะฉะนั้นก็ต้องเจรจากันแต่แมนยูต้องแข่งกับอีกหลายๆทีมในอังกฤษด้วยนะครับอย่างเช่นจูดเบลลิงแฮมอย่างเงี้ยก็ต้องแข่งกับดอร์ทมุนด์ โจโรดอนก็ต้องแข่งกับหลายๆทีมในอังกฤษเหมือนกันนะฮะแล้วก็รายต่อไปเนี่ยก็เป็นคาวินฟิลลิปนะครับของทางลีดยูไนเต็ดเนี่ยก็มีข่าวกับแมนยูในช่วงมกราคมที่ผ่านมาแล้วก็ในช่วงซัมเมอร์ด้วยนะครับแต่ว่าข่าวมันก็มามาไปๆนะแต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยข่าวจากสื่อใหญ่เล่นกันเข้ามาด้วยว่าแมนยูให้ความสนใจ นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายทีมในอังกฤษด้วยอย่างเช่นพวกเวสต์แฮมนิวคาสเซิลนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์อะไรประมาณนั้นนะครับก็เป็นส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นเชิงรับนะทั้งคาวินฟิลลิปทั้งเบนไวเนี่ยนะฮะจูดเบลลิงแฮมอย่างเงี้ยโจโรดอนอย่างเงี้ยแล้วก็มาเป็นทาง อี ซี นะฮะ อี ซี เป็นมิดฟิลด์นะครับนักเตะรายนี้นะฮะของทางควีนส์ปาร์คเรนเจอร์นะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับก็มีข่าวกับแมนยูมาอยู่บ้างนะครับนะ ผมเห็นได้ไม่นานสักเท่าไหร่นะครับเห็นข่าวแบบมามาไปๆมากกว่า นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจด้วยแล้วก็แล้วก็ไซอัตเบนลามานะครับก็เป็นอีกหนึ่งแข้งที่เพิ่งมามีข่าวเมื่อเดือนที่แล้วนะครับว่าแมนยูมีข่าวเชื่อมโยงนะครับเป็น นักเตะของทางแบรนฟอร์ดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารของ Manchester United ที่ น่าสนใจในรอบวันนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ